เพียงแค่เปิดจำหน่ายบัตรเป็นวันแรกก็ขายหมดภายในเวลาอันรวดเร็วสำหรับ Seven Wonder Concert ที่มี 7 หนุ่มสุดฮอตจากบ้านเดอะสตาร์อย่างกันนภัทรฤทธิ์เรืองฤทธิ์โตโดภาคิน แกงส้มธนทัศน์ฮั่นอิสริยะ และก้างวรกร มารวมตัวอยู่ในคอนเสิร์ตสุดมหัศจรรย์ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 4 กรกฎาคมนี้ค่ะ ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวานนี้เองก็ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการ พร้อมแจกลายเซ็นให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับไปแล้ว ที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ท่ามกลางแฟนคลับของทั้ง 7 หนุ่มที่แห่แหนมาให้กำลังใจอย่างเนืองแน่น และถึงแม้ว่าบัตรคอนเสิร์ตในรอบแรกจะหมดลงภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่ด้วยกระแสตอบรับที่ดีเกินคาด ทางทีมงาน Seven Wonder Concert จึงได้เพิ่มรอบพิเศษอีกหนึ่งรอบ ในวันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคม โดยสามารถจองบัตรได้แล้วที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยใครที่จองบัตรรอบแรกไม่ทันก็ต้องรีบกันหน่อยแล้วละค่ะ
ได้เห็นบรรยากาศภาพงานแถลงข่าวไปแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มนะคะ ทั้งหนุ่มๆ แล้วก็แฟนคลับของเขานะคะ
ครับ
ที่มากันแน่นขนาดเลยทีเดียว แล้วก็ตอนนี้นะคะ หลายๆ คนก็อยากจะรู้ค่ะว่า 7 หนุ่มแห่ง Seven Wonders Concert เนี่ยนะคะ
ครับ
เขาอยากจะโชว์กับใครเป็นพิเศษหรือเปล่า อยากจะ battle กับใครมากเป็นพิเศษหรือเปล่าออฟคะ
นี่เริ่มที่หนุ่มมาดกวนนะฮะอย่างแกงส้มธนทัศน์นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มหัศจรรย์เพราะว่ามากไปด้วยความสามารถนะครับทั้งร้องและเต้นเนี่ยงานนี้นะฮะแกงส้มเขาอยากประชันลีลาฝีไม้ลายมือกับใครเนี่ยไปถามเจ้าตัวกันเลยดีกว่าครับ
ถ้าถามว่าอยากขึ้นโชว์กับใครใช่ไหมครับ ผมอยากลอง ขึ้นโชว์กับ พี่ฤทธิ์ดู ผมไม่เคยโชว์คู่กับพี่ฤทธิ์เลยนะครับ ก็คืออยากจะลองดูว่าในคอนเสิร์ตครั้งนี้ถ้ามีโอกาสได้ขึ้นโชว์กับพี่ฤทธิ์เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงเขาโตแล้วครับเขาไม่แบ๊วแล้วครับ ตอนนี้เขามาแบบโอ้โหเข้มคมเข้มนะฮะเพราะฉะนั้นอยากจะรู้ว่าพอเขาโตแล้วเนี่ยมาวัดกันจะเป็นยังไงบ้าง
แหมชักอยากจะเห็นแล้วสิคะว่าถ้าหนุ่ม R&B อย่างแกงส้มนะคะ มาเจอกับฤทธิ์เลิกแบ๊วจะเป็นยังไงค่ะ
ครับ
และแน่นอนค่ะ ครั้งนี้นะคะสามหนุ่มแห่งแก๊งอสรพิษค่ะ กันฤทธิ์โตโน่นะคะเขามารวมตัวกันแบบครบทีมเลยสามหนุ่มถึงกับเอ่ยปากเขาว่าจัดเต็มและไม่มีใครยอมใครอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
ถามว่าถ้าเกิดในบรรดา7คนที่มาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันเนี่ยอยากโชว์ใครฮะอยากประชันกับใครฮะดิอยากประชันกับพี่โน่
เพราะ
ถ้าเป็นพี่ฮั่นนี่ก็เต้นสู้ไม่ได้
อ่า
ถ้าเป็นแกงส้มเขาก็โชว์ดีเป็นกันก็ร้องเพลงสู้ไม่ได้
ครับ ครับ
ถ้าโชว์กับพี่เนี่ย น่าจะมีอะไรสู้ได้สุดละคิดว่า
อ๋อคือว่าผมมีความสามารถน้อยที่สุดใน7คนนี้
ไม่ได้บอกพี่นี่ไม่ได้พูดคำนั้นเลยแต่เพียงแค่ว่าถ้าเกิดประชันกับพี่อาจจะสู้ได้คนเดียวอะไรเงี้ย
ครับ ครับผมครับ
ครับ
แต่สำหรับผมผมเจอใครก็ได้ยกเว้นฤทธิ์ นะครับเพราะว่าผมไม่อยากยำเขาบนเวที
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ครับนั่นมันคือความรู้สึกผม
ขอบคุณมาก
ครับผม
ส่วนตัวผมเลยครับผมจริงๆแล้วก็อยาก featuring กับคนที่เราไม่เคยร่วม featuring มาก่อนนะครับมี แกงส้มฮั่นนะครับหรือว่าน้องกั้งเนี่ยที่จะ ต้องลองดูว่าจะสู้กับเขาได้หรือเปล่าในเรื่องของการ เต้นหรือว่าการ dance ที่ต้องบอกว่า step ผมก็จะพยายามนะครับให้ดีที่สุดแล้วกันครับผมที่สำคัญคือครั้งนี้เป็นแก๊งอสรพิษครบแล้วนะฮะก็ทั้งกันทั้งพี่โน่ทั้งฤทธิ์ก็คงจะต้องมีการประชุมกันเล็กน้อยว่าจะมีโอกาสได้ สร้างสรรค์สิ่งดีๆหรือว่าสิ่งอะไรที่ไปก่อกวนชาวบ้านเขานะครับผมในคอนเสิร์ตครั้งนี้แน่นอนครับ
งานนี้นะฮะอีก 4 หนุ่มที่เหลือเนี่ยคงต้องเตรียมตัวตั้งรับความร้ายกาจของแก๊งอสรพิษไว้ให้ดีเลยนะฮะคราวนี้เรามาถึงหนุ่มตั้มวราสายฮาตั้มวราวุธกันบ้างนะฮะว่าคุณตั้มวราวุธเนี่ยเขาอยากจะขอ battle กับใครครับ
ผมก็อยากขึ้นโชว์กับหลายคนอะอย่างพี่กันผมก็จะเจอบ่อย แต่อย่างพี่แกงส้มเนี้ยเราก็ไม่เคยขึ้นอย่างพี่ฮั่นอย่างกั้ง ผมก็ไม่เคยขึ้นอะไรเงี้ยเราก็อยากจะลองเพราะว่า อยากให้แบบว่าดวลเต้นกัน แต่เป็นเต้นของสไตล์ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ๊ะกั้งเขาจะเต้นแบบว่าเท่ๆพี่ฮั่นเขาจะแบบรุนแรงพี่แกงส้มก็จะแบบ จะอะไรอย่างเงี้ยเอาสี่คนนี้สมมติมาทำเพลงเดียวกัน แต่เต้นคนละแบบแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่าถ้าเจอน้อยสุดนะ น่าจะเป็นตั้มวราวุธครับ อย่างพี่โตโน่เนี่ยเจอคอนเสิร์ตใหญ่ฤทธิ์ก็ไปเป็น guest ในคอนเสิร์ตแกงส้มที่เจอบ่อยมากกั้งนี่ก็เพิ่งเจอกันมาเมื่อไม่นานฮะกันใช่อีกคนหนึ่งกัน แต่กันนี่ก็เจอบ่อยครับ แต่ว่า แต่กันนี่ผมก็ยังไม่เคยได้แบบ เขาเรียกว่าไงคู่ร้องคู่หรือมี battle หรือว่ามีโชว์อะไรร่วมกันเลย ถ้าเป็นผมมากันคนน่าจะเดาทางไม่ออกว่าจะออกมาแบบไหน น่าจะแบบคิดว่า เอ๊ะ ไม่ผมไปทางกันหรือกันก็มาทางผม หรือว่าแชร์กันคนละครึ่งเจอกันตรงกลาง
แหมรู้สึกว่าใครๆก็อยากจะออก step dance นะคะ ประชันความแข็งแรงกับหนุ่มเท้าไฟอย่างหนุ่มฮั่นอิสริยะนะคะ
ครับ
มาถึงน้องชายคนสุดท้องอย่างหนุ่มกั้งวรกรกันบ้างนะคะ ที่เจ้าตัวก็บอกว่าลำบากใจเล็กน้อย เพราะว่าพี่ๆเนี่ยต่างก็เป็นไอดอลนะคะ แถมแต่ละคนเนี่ยก็พกพาความสามารถลีลาเด็ดเผ็ดมันกันมานะคะ เลยขอใช้ความเป็นน้องเล็กเนี่ยแหละค่ะ ขอให้พี่ๆเมตตากั้งสักหน่อยค่ะ
ถามว่าอยากร่วมงานกับใครคือทั้ง 7 คนเนี้ยใครก็ได้เป็นไอดอลเราหมดเลยฮะเราก็อยากทำอย่างเต็มที่ยังไงก็เป็นน้องเล็กอยากให้พี่ๆคอยดูแลด้วยครับผม
นี่คือเขาแค่คิดกันเล่นๆนะฮะยังไม่รู้ว่าถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยจะประชันกันยังไง
คือไม่รู้ว่าจริงๆแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะมีแต่เรื่องคาดไม่ถึง
หรืออาจจะแบบ แบ่งทีมกันหรือเปล่าหรือจะยังไงเราก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่ารับประกันเลยนะฮะว่า Seven Wonders Concert หรือว่าคอนเสิร์ต 7 มหัศจรรย์นะฮะครั้งนี้เนี่ยเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์ต่างๆมากมายแน่นอน
บอกได้ไหมคะเซอร์ไพรส์อะไร
บอกไม่ได้บอกแล้วก็จะไม่เซอร์ไพรส์
ถูกต้อง
นะฮะรีบไป
หนุ่มๆเขาบอกอย่างนั้น
จับจองบัตรกันแล้วกันนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา